เมื่อวานนี้ผมต้องเห็น สภาพคุณครู ที่ ตัวเองมือลวก จากไฟไหม้จากการที่ช่วยเด็ก แต่ยังนั่งลง แล้วก็บ่นโทษตัวเอง ว่ายังทำได้ไม่มากพอ ผมต้องเห็น พี่ชายที่ ไม่สามารถดูแลน้อง ไม่สามารถจะพาน้องกลับไปได้ พวกผม ให้คำมั่นสัญญาครับว่า พวกผม จะสืบทอด เจตนารมณ์ของคุณครู ที่พร้อมพลีกายปกป้องชีวิต น้องๆนักเรียน ขอบคุณครับ เมื่อวานนี้ผมต้องเห็น สภาพคุณครู ที่ ตัวเองมือลวก จากไฟไหม้จากการที่ช่วยเด็ก แต่ยังนั่งลง แล้วก็บ่นโทษตัวเอง ว่ายังทำได้ไม่มากพอ ยังทำได้ไม่ดีพอ ผมต้องเห็น พี่ชายที่ ไม่สามารถดูแลน้อง ไม่สามารถจะพาน้องกลับไปได้เฝ้าโทษตัวเองนี่คือสิ่งที่เขาคิดครับ ว่าเขาไม่สามารถดูแลน้องได้ ท่านประธานครับผมต้องเห็นพ่อแม่ผู้เสียชีวิต เดิน พร้อมกับเอื้อนเอ่ย ชื่อของลูกตัวเอง เพื่อจะสอบถาม เพื่ออยากจะได้ยินว่า ลูกของเขาไม่ได้อยู่บนรถคันนั้น หรือลูกของเขา ได้ลงมาจากรถได้ ท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า ไม่ใช่แม้แต่ ญาติผู้เสียชีวิต ไม่ใช่ คนอุทัยธานีอย่างเดียวไม่ใช่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างเดียว ผมว่าคนทุกคน ที่เป็นมนุษย์เมื่อรับรู้เรื่องราวนี้ ล้วนแล้วแต่เศร้าสลดและเสียใจครับท่านประธาน ท่านประธานครับ วันนี้ พวกเรา กำลังจะร่วมกัน เพื่อจะหาแนวทางการแก้ไข ใน สิ่งที่เกิดขึ้น เรียนท่านประธานครับ เดี๋ยวคงจะมีเพื่อนสมาชิก หลายๆท่าน ขึ้นมาเสนอแนวทางการแก้ไข และผมก็ขอ ให้ทาง รัฐบาล ช่วยรวบรวม นะครับ เพื่อออกมาตรการ อย่างเป็นรูปธรรม วันนี้ พวกเราไม่ขอเป็นบทเรียนแล้วครับ พวกเราไม่ขอให้ใครมาถอดบทเรียนแล้วครับ มัน วนลูป มันวนซ้ำๆเกินไปในหลายเหตุการณ์ครับท่านประธาน เราขอเป็น สิ่งที่เกิดการเรียนรู้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดการตื่นตระหนก เพื่อให้พวกเราทุกคนตระหนักถึง สิ่งที่เกิดขึ้นตระหนักถึง การที่จะมีมาตรการมาป้องกันครับท่านประธาน เรียนประธานที่เคารพครับ สิ่งนี้ ไม่ใช่ในเรื่องของการเมือง สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่สิ่งนี้เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่เราจะต้องช่วยกัน ระดมความคิด ระดมสติปัญญา และเอาประสบการณ์ มาทำให้เกิดการแก้ไขอย่างจริงจังสักทีครับท่านประธาน สุดท้ายนี้ ผมขอสดุดี คุณครู ทั้ง3ท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ จนถึง ลมหายใจสุดท้าย ของชีวิต แต่พวกผม ให้คำมั่นสัญญาครับ ว่า พวกผม จะสืบทอด เจตนารมณ์ของคุณครู ที่พร้อมพลีกายปกป้องชีวิต น้องๆนักเรียน ขอบคุณครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ